พิมพิมประภาเคลื่อนไหวภาพล่าสุด หลังแม่ออกมาชี้แจงสาเหตุปมแฉลูกสาวงานนี้แฟนคลับส่งกำลังใจให้รัวๆ หลังจากที่เป็นประเด็นที่ร้อนระอุว่อนโซเชียล เมื่อคุณแม่ของนางเอกสาวพิมพิมประภาและพลอยไพลินได้ออกมาโพสต์ข้อความเดือดชะลูกสาว ปมเรื่องให้สัมภาษณ์ว่าช่วยครอบครัวปลดหนี้ แต่ฝ่ายคุณแม่ได้ถามหา statement หากช่วยครอบครัวจ่ายหนี้จริงจะขอชื่นชม อีกทั้งยังได้โพสต์ข้อความตัดพ้ออีกมากมายบนเฟซบุ๊กของเจ้าตัว ซึ่งด้านพิมก็ได้ออกมาเปิดใจทั้งน้ำตายอมรับว่าครอบครัวมีปัญหาจริงและกำลังหาทางแก้ไข เรื่องที่เกิดหากมองว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดก็คงจะเป็นอย่างนั้น เพราะตนเองค่อนข้างมั่นใจว่าในสิ่งที่พูดและสิ่งที่ทำ ในฐานะลูกคนหนึ่งเธอทำได้ทำอย่างเต็มที่แล้ว คุณแม่พิมพิมประภาชี้แจงสาเหตุที่ออกมาแฉลูกสาว ด้านคุณแม่ของพิมก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งโดยได้ร่ายยาวชี้แจงผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัว เผยถึงสาเหตุที่ตนออกมาโพสต์แฉลูกสาวในบางช่วงบางตอนไว้ว่า ที่โพสต์ไปเพราะตอนนั้นยอมรับว่าเสียใจมาก น้อยใจมากๆที่ได้ยินคำพูดของลูกๆ ไม่มีน้องพลอยวันนั้นนะคะ พูดในกล้องพยายามเคลียร์ปัญหาหลังบ้านแล้วค่ะ ทั้งไลน์ถามส่วนตัว หรือในกลุ่มอ่านแต่ก็เงียบกันหมด หลังจากแยกออกมาจนถึงวันนี้ระยะเกือบ7 เดือนก็ยังไม่ได้รับคำตอบใดๆ อีกทั้งยังตอบปมหน้าเงินว่าแม่ไม่เคยขอเงินลูกใช้ค่ะ ต่อจากนี้แม่ขอให้เป็นเรื่องภายในครอบครัวนะคะ เพราะอาจเป็นเรื่องเข้าใจผิดกัน พิมเคลื่อนไหวพร้อมภาพสุดอบอุ่น ล่าสุดพิมก็ได้ออกมาโพสต์ภาพลงบนสตรีอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งเป็นรูปภาพของคุณพ่อกับสุดที่รักที่นั่งเล่นหยอกล้อกับน้องหมาพร้อมกับระบุเป็นรูปอีโมจิหัวใจสีขาวงานนี้ด้านแฟนคลับคงจะ DM ส่งกำลังใจถึงเจ้าตัวกันอย่างมากมายแน่นอน และเชื่อว่าพิมเองก็คงจะเข้มแข็งและแข็งแกร่งขึ้นมากๆ